ทุกคน เลข3ตัวนี้ คุณควรมีตลอดชีวิตควรค้นหาควรติดตัวควรเขียนไว้ติดบ้านควรมีไม่ว่าบ้านเลขที่คุณจะบ้านเลขที่อะไรเท่าไหร่ยังไงแต่คุณไม่มี3ตัวนี้ให้คุณไปเขียนแล้วติดไว้ให้คุณมองเห็นชัดๆไปซื้อสติกเกอร์ตัวเลขค่ะติดให้เห็นชัดๆให้เห็นตลอดเวไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรไม่ว่าคุณจะเกิดเดือนอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะราศีอะไรถ้าคุณมีเลข3ตัวนี้นะทุกคน ชีวิตคุณจะพุ่งทะยาน3เดือนจะเริ่มเห็นผล บอกที่นี่ที่แรกเลยนะคะทุกคนไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยบอกที่นี่ที่แรกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนฟังให้ดีนะคะเลข3ตัวนี้ตรงๆเลยไม่ต้องเอาไปเสี่ยงหวยไม่ต้องเอาไปเสี่ยงโชคค่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่เลขหวยเลขโชคแต่มันเป็นเลขความโชคดีตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเสี่ยงหวยเสี่ยงดวงอาจจะได้งวดเดียว แต่ถ้ามีเลขตัวนี้ได้ตลอดชีวิตโอ้โห แม่หมอไม่เคยบอกใครเลยนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนด้วยบอกที่นี่เป็นที่แรกเพราะฉะนั้นค่ะเลขที่เหมาะกับคุณทุกคนและควรมีและควรเห็นและควรอยู่ในติดสมองคุณ คือเลข ไม่เหนื่อยด้วยนะ ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะ มันจะเริ่มทำให้คุณไม่เหนื่อยมากแล้วทำน้อยได้มาก เหนื่อยน้อยได้มาก ลงทุนน้อยได้มากจากเลขนี้ค่ะเลขนั้นก็คือ 4 5 6 ค่ะ 4 5 6 ค่ะทุกคนใครก็ตามนะคะที่มีเลข4 5 6ทุกคนค่ะเขียน4 5 6ติดกระเป๋าตังค์ไว้เลยค่ะใส่ในเป๋าตังค์เปิดมาเห็นเลข4 5 6เดินเข้าบ้านเห็นเลข4 5 6จะนอนเห็นเลข4 5 6อยู่บนหัวนอนเห็น4 5 6ทำอะไรก็เห็น4 5 6เลขนี้เป็นเลขที่ ครูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะเพราะตอนนี้คฤหาสน์ของครูก็กำลังทำการขอเลข4 5 6ค่ะเอากรี๊ดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะแต่ก็วางใจในจักรวาลไปแล้วค่ะว่าจะต้องได้เลข4 5 6นะคะเพราะว่าอะไรคะทุกคน4 5 6นะคะเป็นเลขที่เป็นมิตรกับคนทุกวันเป็นเลขที่เป็นมิตรกับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะดวงตกดวงพุ่งคุณกำลังจะปีชงปีไม่ชง4 5 6จะเป็นปีที่เป็นเลขที่คลายหมดเลย เหมือนพยัญ4 5 6เป็นเลขเหมือนพยัญค่ะ นะคะเขาบอกว่าเปรียบได้กับพยัญ พยัญกันสิ่งชั่วร้าย กันพูดผีถูกไหมคะแต่เลข4 5 6กันความจนกันความลำบากกันความโชคไม่ดีกันสิ่งไม่ดีกันความโชคร้าย มันเป็นความเชื่อไหมคะทุกคนมันเป็นความเชื่อค่ะแต่ถามว่าเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยอ้าว ก็ไม่รู้สินะนะคะอ่ะก็ลองเชื่อดูค่ะทุกคนค่ะครูไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะครูมาบอกคุณเป็นที่แรกนะคะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะ4 5 6เป็นเลขมิตรค่ะเป็นเลขคู่มิตรกับทุกวันทุกคนในเบอร์โทรศัพท์มือถือใครมี4 5 6รวยในเลขบ้านเลขที่ใครมี4 5 6แต่ต้องเรียงเป็น4 5 6เท่านั้นนะคะทุกคนสลับที่ไม่ได้สลับที่ปุ๊บเปลี่ยนค่ะสลับที่ปุ๊บชีวิตเปลี่ยนค่ะโอเคนะเพราะฉะนั้น4 5 6เป็นเลขมิตรแต่ถ้าสลับที่กันอยู่เป็น6 5 4หรือ5 4 6เลขความหมายเปลี่ยนนะคะทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนมันอาจจะช้าลงมันไม่ดีเหรอมันดีแต่มันช้ามันสำเร็จช้ามันก็ได้นะมันก็ยังต้องเหนื่อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะไปถึงเป้าหมายตอนคุณอายุ8 9 10แต่ถ้าเกิดว่าใช้4 5 6มันเขาเรียกว่าเลข เขาเรียกอะไรคะย่นย่อความสำเร็จค่ะนะคะเป็นเลขย่นย่อความสำเร็จให้มาไวขึ้น ให้มาง่ายขึ้นให้มาเร็วขึ้น อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนจงมีเอาไว้ค่ะ4 5 6คือเลขรวย แล้วพอรู้แล้ว อย่างที่บอกค่ะต้องเห็นบ่อยๆต้องเชื่อบ่อยๆต้องใช่บ่อยๆแบบเฮ้ยมันใช่เลยเฮ้ยเห็นอีกแล้ว4 5 6เฮ้ยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเข้าใจเนาะ ทะเบียนรถ4 5 6เห็นอีกแล้วแบบนี้ค่ะ acting หน่อย acting หน่อยไม่ใช่รู้แล้วอ๋อโอเค แล้วพอเห็นก็เฉยๆไม่ตาม ไหนวะไหนบอกว่า4 5 6ดีโอ้ยนู่นนี่ทุกคนคะทำให้มันสอดคล้องกันหน่อยนะคะแล้วชีวิตเราได้เห็นไหม88มายืนยันเห็นไหมคะ8 8 8 8 8 infinity เพราะฉะนั้นค่ะทำให้สอดคล้องเชื่อให้สอดคล้องพูดให้สอดคล้องเชื่อให้สุด